สวัสดีค่ะ มาดูการเลี้ยงจิ้งหรีดนี้ต่อนะคะ อัปเดตให้ดูบ่อแมลงคาไซนะนี้ตอนนี้ ตัวเริ่มไล่เลี่ยกันแล้ว ระยะห่าง ก็จะเป็นตัวติดปีกแล้วก็ตัวกักจะมีตัวเล็กตัวน้อยบ้าง แต่เปอร์เซ็นต์น้อยนะคะ แล้วโดยปกติพอแมลงเริ่มติดปีกอันนี้จะนับไปประมาณ 8-9 วัน จะเริ่มลองไข่ได้ ฉะนั้น วันที่เขาเริ่มร้องเพื่อนๆจะเห็นว่าคาไซเยอะ แล้วก็ เกิดการกังวลใจ เกรงว่าแมลงจะไม่ได้จับพร้อมกัน นะใจล่มๆ ดูคลิปน้านิดแล้วน่าจะมั่นใจขึ้นนะน้านิดอัปเดตให้ดูตั้งแต่วันที่เขาเริ่มร้องนะคะ เราจะเห็นคาไซส์เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แมลงเขากินทั้งวันทั้งคืน ฉะนั้น 1 วันเขาก็โตไปเยอะแล้วค่ะ นะคะ สิ่งที่จะช่วยในเรื่องของคาไซส์ได้คือ 1 คนเลี้ยงต้องใจเย็น 2 เลี้ยงเขาให้ยืดออกไป ส่วนใหญ่ที่มีคาไซเยอะเนื่องจาก เร่งจับ พอแมลงเริ่มร้องบางท่าน 35 วันจับแล้ว ตัวเนี้ยคาไซก็จะมี นะแมลง 35 วันเขาเริ่มสาวเพื่อน แต่ยังไม่สาวเต็มที่ ถ้าเทียบกับคนก็สาวเล็กสาวน้อยกำลังเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น แต่ยังไม่ได้โตเต็มวัยเต็มที่ นะคะฉะนั้นการเลี้ยงแมลงเหมือนกัน ถ้าเราอยากได้แมลงตัวสวย คาไซน้อย ตัวอวบอ้วนๆไข่แน่นๆเต็มท้อง ลูกค้ากินแล้วแบบติดใจต้องกลับมา ต้องมาจองกันเลย ฉะนั้น เราคนเลี้ยงจะต้องใจเย็นนิดนึง ให้ระยะเวลาแมลงของเราได้เติบโต นะคะ ส่วนคาไซถามว่า จะอยู่ประมาณอายุเท่าไหร่ ถึงจะเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วก็สามารถจับได้เลย ถ้าเกิดสมมุตินับวันเนาะให้อยู่ที่ประมาณ 40-45 วันนะคะ 45 วันนี่แมลงเต็มที่มาก แล้วก็ตัวเนี่ยไล่กันเลย ส่วนคาไซอาจมีบ้าง นะถ้า 45 วันอาจมีบ้าง ใช้คำว่าอาจค่ะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าจับก็คือแทบจะไม่ต้องคัดเลย นี่คือข้อดีของการ เลี้ยงยาวขึ้น ใจล่มๆเอาคุณภาพเข้าว่านะคะตัวก็จะประมาณนี้ หากว่ามีสองไซส์ก็คือปีก กับกักปล่อยได้ค่ะเพื่อนๆถ้าปล่อยคนกินนะ ถ้าปล่อยคนกลางจะโดนติ เนื่องจากคนกลางเขาก็กลัวลูกค้าติ เขาก็จะคัดแมลงแบบสวย แต่ถ้าเราขายลูกค้าเอง แล้วเราแนะนำลูกค้าเชียร์ลูกค้าว่าตัวกักอร่อยให้เขาชิม เขาจะชอบ เราก็จะลดปัญหาในเรื่องของการต้องมานั่งคัดแมลง กว่าจะคัดเสร็จเมื่อมันใช้เวลา ฉะนั้นเอาไหมฉะนั้นลองเอาสูตรนิดไปใช้ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ เลี้ยงแมลงให้ยาวขึ้น เน้นคุณภาพเข้าว่านะคะ